โอ้ยอะไร ไป อะไรเนี่ย นี่เขาไม่สบายตามไปฉีดยาก่อนไป
เอามาทำลูกสาวผมได้ไงเนี่ย
โอ้ยไม่ได้รู้เรื่องเลยเอางี้ดีกว่ากำนัน
อะไร
แดนแข่งกันไปเลย
เอาแดนใช่ไหม
อ่ะ
มา
อ่ะแดนเจอกันมา
มาเลยมาเจอเลย ลูกๆเดี๋ยวเจอลูกขวัญ กับลูกหมู โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ จะยอมเขาได้ไงเนี่ยอย่างนี้ผมชนะเลยชนะ
ชนะได้ยังไงเขายกมือยอมแล้วฟังกรรมการดีกว่า
เดี๋ยวเซเอ๊ะทำไมทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลยสิอย่าพึ่งสิคะว่ามันไม่ตัดสิน
ใจเย็นๆค่ะยังไม่ตัดสินฟังผู้ใหญ่ของเราก่อน
ใช่อ่ะเดี๋ยวเป็นที่เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วลองลองลองดูสิคะเป็นไงคะ
ค่ะก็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 ดีนะการแสดงก็ใช้ได้หมดเลยเจ๊ก็ชอบนะ แต่ว่าแดงนี่ก็เอาความสามารถเฉพาะตัวออกมาทำการแสดง
เกลียดเสียงเจ๊แต๋วมากเลย
เขาเป็นเจ๊แต่เป็นเจ๊แต๋วหรือเป็นเจ๊กคะ ไม่สำเนียงจีนอาเชิญต่อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวผัวผัวเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวเจ๊กำลังจะทำงานแทงไอ้จะฉุกลงมา คือการแสดงแดงนี่สุดยอดมากเป็นการเอาความสามารถเฉพาะตัวออกมาก็ก็ใช้ได้แล้วก็ดูก็เนียงตาส่วนความสามารถทางด้านตีตีกองไอ้กองหลายๆอังเขาเรียกกองอะไร
เปิงมา
เปิงเปิง
นั่งแหละอ่าลูกลูกต้ามก็ถือว่าดีสุดยอดเลยแล้วก็น้อง
เอ
เหกเพาะน้องเอ
เอค่ะ
ก็ ก็เป็นเอาเอาความสามารถที่ตัวเองตีระนาดเป็นเมื่อกี้อาจารย์เชงยังถามเลยเขาไปฝึกในโรงเรียนเหรอแต่จริงๆแล้วเขาเขาฝึกคงเป็นมานานแล้วใช่ไหมตีระนาดอะหนูอะ
อ๋ออ่า ตอนแรกที่
อ่าพอละกูไม่ต้องอยากรู้ละ
อ้าว
แต่ว่าที่จะตำหนิก็คือ น้องกี้ ตั้งแต่หนูออกมาตอนฮึกฮักทีแรกแล้วตั้งแต่บักนางปิงต้องมานี่หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย บนเวทีมีหนูตลอดแต่หนูหลุดเฟรมไปเลยหนูหายไปเลยก็เจ๊ก็เป็นห่วงหนูว่าทิกนี้หนูเนี่ย ก็ทำใจไว้หน่อยนะ ก็ก็ถ้าหนูออกไปก็คงไม่มีปัญหานะ
มีมี
ไม่ไม่ไม่มันก็ต้องออกมันถึงความเป็นจริงแล้วถ้าออกมันก็คือต้องออกใช่ไหม
แต่ก็ต้องดูก่อนแหมใช่ไหม
ก็
ผลโหวต
ก็ฮะ ถ้าเกิดสุขมุกสุดท้ายแล้วเป็นหนูนะก็ไม่เป็นไรก็โอกาสหน้ายังมีแต่ว่าก็ก็กลับไปใช้ชีวิตทอมอยู่กับลูกกับเมีย อ่าถ้าสุดท้ายแล้วก็กลับไปอยู่กับภรรยาตัวเองนะ มันไม่แน่หรอกโชคดีนะกี้
ค่ะ รู้สึกไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่เลยนะ
ขอบคุณคุณนายด้วยนะคะขอเสียงกรี๊ดให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอาละการประชันยังไม่จบนะคะยังไม่จบค่ะเพราะเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยเป็นยกสุดท้ายแล้วที่จะตัดสินว่าบ้านเหนือหรือว่าบ้านใต้ชนะสักครู่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งและอยู่ทางบ้าน
ครับ
นะครับผมวันนี้กับพวกเรา กับเออ เก่งพี่เก่ง ครับพบกับพวกเรานะครับเอ่อวันนี้ดีใจเหลือเกินเป็นวิกที่เออเออพี่เก่ง มันเป็นวิกที่ห้านะครับที่เป็น ขอประทานอภัยครับขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะเอออ๋อเก่ง พี่เก่ง
ตีหนึ่งแล้วเหรอ
แหมตีหนึ่งอะไรล่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ไหนล่ะอ๋อนี่นี่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนเร็ว เออ
ใครบอกด้วยใครใครเนี่ยเรา
เก่งกาจนะฮะ
เก่งกาจ
เล่นหน้าเล่นหน้าเล่นหน้า
โอ้ย character อะไรของเราประจำตัวอะไร
เล่นหน้าเล่นตา
เออ
ต้องคำพูดคำพูดคือ
ไม่ใช่ปัญหา
นี่เป็นไงเออครับพวกเราเป็นอาทิตย์ที่ห้าแล้วนะฮะเป็นไงครับ
ฮะ
คุณเก่งกาจ
ครับอาทิตย์ที่ห้า
คุณรู้สึกคุณรู้สึกไงบ้างกับน้องๆทั้งหมดทุกคนที่
น้องๆมีวิวัฒนาการที่สูงส่งมาก
วิวัฒนาการด้วยนะไม่พัฒนาการวิวัฒนาการเนี่ยมันใช้กษัตริย์
พัฒนาการที่ดี
เออ
พัฒนาการที่ดี
ก็อยากจะบอกว่าน้องๆเก่งมากครับไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นโชว์ตีระนาดใช่ไหมหรือจะเป็นโชว์เปิงมางก็คุณเขาไม่ด้อยกว่าพวกเราเลย
เก่งมาก ใช่ครับ
ฮะ
เก่งทุกคนเลยครับเอาเป็นงี้ดีกว่าโชว์ต่อไปดีกว่า
อืม อืม
อืม
เรามาคุยเรื่องโชว์ต่อไป
โชว์ต่อไปนี่นะผมนี่นะกองชุดกับคุณเคนแล้วก็น้องสองนะครับจะมาประชันกองชุดกันรับรองว่าฮาไส้ขาดแล้วก็ฝีมือล้วนๆแสบตูดแสบตูด
นี่ใช้ความสามารถกันเลย
ความสามารถ
ความสามารถที่ซุ่มซ้อมกันมานาน สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
รักษาห้าวัน
อ่
ห้าวัน
สิบปีเลยนะ
าห้าวันดิ
จริงๆเราซ้อมไปถึงห้าวันด้วยนะพี่ซ้อมกันจริงๆอ่ะสองวันเต็มที่เลยฮะ
จริงๆเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยครูเขาจะซ้อมกันไม่ได้เต็มที่มากเพราะว่าครูก็ติด
ใช่ครับ อ่า
ธุรกิจการงานแล้วพวกเราก็
ครับ
เป็นพี่เลี้ยงแต่ก็ ซ้อมให้น้องๆได้เป็นเป็นบางอย่าง
และ อีกอย่างหนึ่งวีคนี้เราต้องโชว์เร็วกว่ากว่าเดิมโชว์วันเสาร์
วันเสาร์ นะเห็นไหมแต่เยอะบอกว่าวิคหน้าก็วันอาทิตย์ปกติแต่เสาร์นี้ผมบอกให้เป็นเสาร์ที่สนุก
อืม
ใช่ครับ
ผมอยากใช้คำว่าโหดมันฮา
ใช่ฮะ
อย่างนี้ดีกว่า
เพราะพวกเราสองพี่น้องเนี่ยรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเนี่ยมาร่วมกัน
รวมกันแล้วสิ่งที่สำคัญเดี๋ยวนี้ช่วงสุดท้ายผมจะบอกให้นะ
ครับ
เปิดมาอย่างอลังการ
นี่
ตรงกลางมีเซอร์ไพรส์
ตรงกลางมีเซอร์ไพรส์แน่ๆ
ท้ายสุด เป็นอะไรที่ซาบซึ้งตึงใจลงเข้าไปข้างใน
เขาเรียกว่าซูเปอร์เซอร์ไพรส์อ้าว
ใช่หรือสุดเรียกไงว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว เออเด็กก็บอกเลยซิลิโกยคำโป้ยนี่นี่สิ่งครูตีครับผม
อันนี้ของ
เอาเลยว่าเลยเอาสิเอาเอา เออพวกเรา อะไรเลย เอางี้
ครับ
คุณมีอะไรอยากจะให้ผู้ชมแบบว่าติดตามน้องๆหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
นี่แบบว่าเราคุยเกทับเลยว่าโชว์ต่อไปที่เรากำลังจะโชว์เนี่ย มีความสนุกมันหามากแค่ไหนเรา
ผมพูดน้ำร่องกันเลยไหม
โอเคครับพูดพี่พูดเลย
ผมแพ้มาสองช่วงแล้ว
อ่า
ช่วงท้ายเนี่ย ผมไม่ยอมผม วันนี้แหละ ผมต้องชนะ
อะไรคาคอเนี่ย
ตื่นตันเนี่ย
อะไรเหรอ
เดี๋ยวผมต้องชนะ
ผมบอกเลยครับว่า ไม่ยอมแพ้ครับผมไม่ยอมแพ้น้องแน่นอนคอยดูกันเองครับว่าจะมันจะสนุกสนานขนาดไหนครับ
ครับผมและสำหรับผมนี่ตั้งแต่เปิดตัวออกมาเลยผมบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์
เฮ้ย
ปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้นี่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นฮะ ผมบอกเลยนะฮะว่าความเซอร์ไพรส์ของเราเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะพวกเราน้องๆก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยในโชว์นี้ เดี๋ยวอยากจะดูว่าใครจะเป็นผู้สืบสานตำนานผม
จับตามองน้องๆไว้ให้ดีครับผมอยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนมีความสามารถแล้วมีอะไรที่หลากหลายที่ท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็นและยังไม่รู้
ครับ
ยังไม่รู้ว่า เด็กคนนี้ทำอะไรได้บ้างเฮ้ย แล้วคุณอยากจะบอกว่า โอ้โห เขาทำกันได้ขนาดนี้ใช่เหรอ
ดี
เออ อุปะอุปะ เก่งอะไรกันขนาดนั้น เอาเอาอย่าโมช้า ไปดูกันเลย คนอะไรเก่ง
ทุย
สนับสนุนโดย
True Move H สี่ จี แอล ที อี สาม จี Plus และ Wi-Fi น้ำรสผลไม้ตราดีโด ไวไวรสหมูสับต้มยำ
กลับมาสู่การถ่ายทอดสดนะคะรายการ The Comedian Thailand Season สองค่ะ สนุกมาก ๆ เลยที่ผ่านมานะคะ มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะจ๊ะในช่วงนี้ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการคัดเลือกรอบแรกวัยเก๋าขอเกิดร้องเต้นเล่นโชว์ค่ะ เราไปมาแล้วที่ภาคอีสานจังหวัดอุดรธานีนะคะ งานนี้ได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามเลยค่ะ และยังได้รับเกียรตินะคะ จากท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีมาให้กำลังใจด้วย ภาคต่อไปนะจ๊ะเราจะไปเจอกันที่ภาคใต้จังหวัดสงขลาหาดใหญ่ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภานะคะ ถึงวันที่ หนึ่ง และ สอง มีนาคมนี้ค่ะ และวันนี้นะคะสำหรับชาวเหนือค่ะ จังหวัดเชียงใหม่เปิดรับสมัครอยู่นะคะ ช่วงเช้า สิบ โมงที่ห้างเมย่าค่ะ และช่วงบ่าย สี่ โมงเย็นนะคะ ที่ถนนคนเดินวัวลายค่ะ และเราจะมาคัดเลือกมาในวันอาทิตย์นะคะ ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตค่ะ ผู้ชนะนะจ๊ะจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท และมีสิทธิ์ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับศิลปินชื่อดังด้วย สอบถามได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ หรือสมัครทาง Facebook วัยเก๋าขอเกิดก็ได้ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ สี่สิบ ปีขึ้นไปมาสมัครได้เลยเอ่อเจ๊แต๋วก็ไปสมัครได้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เราไปโชว์พบกับการประชันกันต่อท่านมัคคนายกค่ะ
เอาละเอาละทีนี้มันถึงช่วงสุดท้ายแล้ว อยากจะดูแบบการประชันแบบร่วมสมัยบ้าง
ได้เลยเอา
กองชุด
กองชุดใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามทางด้านนี้ก่อน
นี่
ทางผู้ใหญ่ครับ กับคุณนายพอจะมีนักตีกลองบ้างไหม
มีอยู่แล้วครับ
แน่นอน
สบายค่ะ สบาย โอ้โห จัดเต็มค่ะ จัดเต็ม
ใครฮะคนนั้นใคร
พี่สองฮะ
อ่า คุณสองคุณสอง
เอา
ของผมก็มี
เอา
ใครอีกอะ
บ้านเหนือมีนี่เลยสองหนุ่มคู่บัดดี้พี่เก่งกาจและน้องเคน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับฮะ ไอ้นั่นมันตกรอบไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ เนี่ยน้องสองเนี่ยตกรอบไปแล้วมามาได้ไงขึ้นเวทีได้ไง
ถึงผมจะตกรอบแต่พี่จะตกรุ่นไปแล้วมาทำไม
เอ้ย ปากดีนะเนี่ย
อ้าว
ไม่ต้องกลัวพี่เก่ง
อ้าว อ้าวเป็นไง
ปีที่แล้วเราเคย
ดวลกัน
แต่ปีนี้เราจะมา
ร่วมมือกัน
เพื่อที่จะไป
ขามัน
อ่า
แล้วเราก็จะ
แพ้มัน
เฮ้ย ชนะมันดิ
ไอ้ชนะมัน
มาลุยเลย
เอาให้เกียรติทางกำนันโซโล่เลย
มาเลยลูก
เฮ้ย อย่ายอมแพ้ เฮ้ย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  โอ้ชัดชัด
โอ้ย
โอ้ปิดตาด้วย
โอ้ยปิดตาตีด้วยปิดตาด้วย
ปิดตาเหรอปิด
มันมองเห็นเหรอเนี่ย
ปิดตา โอ้ปิดตา
โอ้ยปิดตา ปิดตาโอ้ยทางนี้ก็ปิดตาเหมือนกัน
ปิดได้เหมือนกัน
อย่าไม่มีใครเหนือกว่าใครเออ
คอยดู
คอยดู
ปิดตาอ้าว
อ้าว
อ้าว
กันเหงื่อกันเหงื่อ
สุดยอดเลย